หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่อยากไปชมเกมถึงขอบสนามแอนฟิลด์ที่ประเทศอังกฤษ ผู้สนับสนุนของช่องเราอย่างทาง TOKEN Travel Thailand ชวนคุณไปดูบอลพร้อมกับสเตฟานจากช่อง Anti Hero และ Sir-Oh ในเกมแดงเดือดระหว่างทางลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ 2 ถึง 9 มีนาคม สุดพิเศษหากบอกว่าดูมาจากช่อง Sir-Oh รับส่วนลดไปเลย 10,000 บาท หากสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างหรือแอดไลน์ตาม QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยครับ สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 23 มกราคม 2566 ด้วย SO Report by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ 5 ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือมั่นคง การันตีและมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับสเตฟาน บาเซติชมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเรากันก่อนเลย หลังจากเขาได้รับความไว้วางใจจากเยอร์เก้น คล็อปป์มากขึ้นเรื่อยๆ ตามลำดับ เขาได้โอกาสลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ไปแล้ว 15 นัดในฤดูกาลนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมบิ๊กแมตช์นัดล่าสุดที่ฟาดแข้งกับเชลซีที่สนามแอนฟิลด์ที่ซึ่งเขาได้ลงสนามเป็นตัวจริงตั้งแต่นาทีแรก นั่นทำให้เจ้าตัวออกมาสัมภาษณ์ยอมรับเลยว่าเขาเองก็รู้สึกแปลกใจเช่นเดียวกันที่คล็อปไว้วางใจถึงขนาดให้เขาเป็นตัวจริงในเกมนัดดังกล่าว ผมเองก็เพิ่งทราบเมื่อวันศุกร์นะว่าผมจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงกับเชลซี บาเซติชกล่าว เห็นได้ชัดเลยว่าเรากำลังเตรียมทีมกันในวันนั้นแล้วผมเองก็เพิ่งจะทราบเรื่อง มันทำให้ผมรู้สึกช็อกไปเหมือนกันนะและผมก็มีความสุขอย่างยิ่งที่ได้มาอยู่ที่นี่ที่ได้ลงเล่นเพื่อช่วยเหลือทีมของเราผมไม่ได้ฟังบทสัมภาษณ์ของเยอร์เก้น คล็อประหว่างงานแถลงข่าว อย่างไรก็ตามมันถือเป็นเรื่องที่สวยงามเสมอเมื่อเราได้ยินบอสพูดออกมาอย่างนั้นและตัวของผมเองก็แค่พยายามทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดตามความรับผิดชอบที่ได้รับมอบหมายมา ใช่เลยในมุมมองของผมแล้วผลเสมอถือว่ายุติธรรมดีแล้วนะบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่ามันควรจะมีทีมที่ชนะแต่เราเองก็มีทั้งช่วงที่เล่นได้ดีและไม่ดีตอนเริ่มต้นครึ่งเวลาหลังผมคิดว่าเราทำได้น่าทึ่งมาก เราขึ้นไปกดดันพวกเขาเราเก็บบอลได้แล้วเราก็สร้างสรรค์โอกาสแต่โชคไม่ดีที่เรายิงประตูไม่ได้มันทำให้โอกาสของพวกเขากลับคืนมาแต่ผมคิดว่ามันเป็นผลการแข่งขันที่แฟร์แล้วและการเก็บคลีนชีทได้ก็ถือเป็นเรื่องที่ดี ไหนๆก็พูดถึงควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อสุดสัปดาห์กันไปแล้วข่าวที่2ของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นนี้ต่อเนื่องกันไปเลยแต่เป็นความคิดเห็นจากฝั่งอดีตนักเตะระดับตำนานของทางเชลซีกันบ้าง นั่นก็คือจิมมี่ฟลอยด์ฮัตเซลเบงเมื่อเขามองสถานการณ์การแข่งขันแย่งชิงอันดับท็อป 4 ในการแข่งขันฤดูกาลนี้ที่เป็นไปอย่างดุเดือดซึ่งแม้ลิเวอร์พูลของเราจะรั้งอยู่เพียงอันดับที่ 9 ของตารางและมีแต้มตามหลังทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิลไกลถึง 10 คะแนนแต่ฮัตเซลเบงกลับมองว่าด้วยปัจจัยหลายๆอย่างทำให้ทีมของเยอร์เก้น คล็อปป์ยังคงดูมีภาษีดีที่สุดที่จะเร่งเครื่องในช่วงท้ายซีซั่นจนขึ้นมาจบในท็อป 4 ได้แล้วก็มีโอกาสมากกว่าทางเชลซีที่ทุ่มเงินมหาศาลเสริมทัพในการแข่งขันฤดูกาลนี้ด้วยซ้ำไป ผมคิดว่ามันจะเป็นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ต้องสูญเสียตำแหน่งของพวกเขาไปนะฮัตเซลเบงกล่าว ในตอนนี้พวกเขาดูเป็นทีมที่มีความสดและจากแนวทางการเล่นของพวกเขามันก็ทำให้พวกเขาสมควรจะมาอยู่ในอันดับแบบนี้แล้ว อย่างไรก็ตามผมคิดว่าทางเชลซีเองกำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านซึ่งต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะและนั่นก็แตกต่างกับทางลิเวอร์พูลอย่างสิ้นเชิง ลิเวอร์พูลเองสามารถไร้พ่าย10 เกมติดต่อกันเหมือนที่พวกเขาแสดงให้เห็นมาโดยตลอดในช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมาดังนั้นผมจึงมองว่าพวกเขามีโอกาสที่จะไล่ทันทางนิวคาสเซิลมากกว่าเชลซี นอกจากนี้หากพวกเขาเดินหน้าเก็บคลีนชีตจากนั้นก็ทำประตูได้พวกเขาจะคว้าชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องสำหรับผมแล้วนิวคาสเซิลคือทีมที่อาจจะหลุดออกจากท็อป 4 ในช่วงโค้งสุดท้าย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราเพิ่มเติมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงกองกลางกันบ้าง มันชัดเจนว่านี่คือตำแหน่งที่ทีมของเราต้องการกำลังเสริมเข้ามามากที่สุดและเป็นปัญหาที่คาราคาซังมาอย่างยาวนานตั้งแต่ช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้ว นักเตะเป้าหมายอันดับหนึ่งของทีมเราก็คือทางจู๊ด เบลลิงแฮมมิดฟิลด์สตาร์ดังของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์หลังจากเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นในระดับสโมสรหรือระดับเกมทีมชาติ อย่างไรก็ตามการจะคว้าตัวเขาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเมื่อทางดอร์ทมุนด์เองก็ได้ตั้งกำแพงค่าตัวเอาไว้ที่ขั้นต่ำถึง100ล้านปอนด์หรือบางกระแสก็ได้อ้างว่ามันได้ทะลุขึ้นไปถึงระดับ150ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว แม้กระนั้นล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งแล้วว่าลิเวอร์พูลยังคงให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกกับการไล่ล่าลายเซ็นของเบลลิงแฮมแต่เรื่องดังกล่าวไม่น่าจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้แล้วก็ไม่น่าจะทันช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ด้วยดังนั้นความเป็นไปได้จึงมีโอกาสเป็นช่วงซัมเมอร์มากกว่า เรารู้ดีว่าเป้าหมายอันดับหนึ่งที่ลิเวอร์พูลให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกสำหรับการเสริมผู้เล่นในแผงมิดฟิลด์ก็คือการคว้าตัวจู๊ด เบลลิงแฮมนะโลมาโนกล่าว ทว่ามันยังมีเรอัลมาดริดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เป็นตัวสอดแทรกด้วยดังนั้นการแข่งขันยังคงเปิดกว้างอย่างสิ้นเชิงมันยังไม่มีอะไรมาการันตีหรือตัดสินได้ในช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมงหรือไม่กี่วันข้างหน้ามันจะต้องใช้เวลา ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้กลับมาดูสถานการณ์ในแนวรับของเรากันบ้างดีกว่าหลังกำลังเกิดวิกฤตอย่างหนักทั้งเรื่องอาการบาดเจ็บและปัญหาฟอร์มการเล่นของนักเตะ แถมล่าสุดนาธาเนี่ยล ฟิลลิปปากหลังเจ้าเวหาของทีมเราก็กำลังตกเป็นข่าวว่าเตรียมเก็บข้าวของอำลาถิ่นแอนฟิลด์ไปในช่วงไม่กี่วันข้างหน้าก่อนตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลง ทั้งนี้ฟิลิปเองได้แสดงออกอย่างชัดเจนมาโดยตลอดว่าต้องการโอกาสในการลงสนามและสถานการณ์ของเขาที่ลิเวอร์พูลก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงหลังไม่ใช่ตัวเลือกลำดับต้นๆในทีมของทางเยอร์เก้น คล็อปป์ ฉะนั้นแล้วการย้ายสโมสรไปหาความท้าทายใหม่ๆจึงเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายหลังเขาเพิ่งได้ลงสนามไปเพียงแค่7เกมเท่านั้นในฤดูกาลนี้แต่ก็ได้รับความสนใจเข้ามาจากหลายสโมสร ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรก็ได้ระบุว่าทีมของเราได้เตรียมแผนการรองรับในเรื่องดังกล่าวเอาไว้แล้วด้วยการจะเรียกตัวลีสวิลเลียมปากหลังดาวรุ่งกลับมาสู่ทีม ในตอนนี้เขาถูกยืมตัวไปเล่นอยู่กับแบล็กพูลในระดับแชมเปี้ยนชิพเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์การลงสนามและได้ลงเล่นรวมไปทั้งสิ้น 17 นัดแม้ว่า 5 เกมหลังสุดนั้นจะได้สัมผัสยอดหญ้าไปเพียงแค่เกมเดียว อย่างไรก็ตามวิลเลียมส์ก็เคยสร้างปรากฏการณ์เมื่อฤดูกาล 2020 ถึง 2021 เมื่อเขาจับคู่กับฟิลิปได้อย่างลงตัวในตอนที่ทีมของเราเจอปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงานในแนวรับแบบยกแผง ท้ายที่สุดเขาก็ช่วยทีมเร่งเครื่องจนจบ top four พร้อมคว้าตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อย่างงดงามแต่ในหนนี้เขาจะถูกเรียกตัวกลับมาจากการยืมตัวก่อนกำหนดเพื่อทดแทนการจากไปของคู่หูเก่า เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับการหานักลงทุนรายใหม่เข้ามาสู่สโมสรของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากตะวันออกกลางกันบ้าง เมื่อทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของสโมสรที่นำโดยจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ได้ร่อนแถลงการยืนยันเจตนารมณ์การขายทีมทั้งแบบทั้งหมดหรือแบบบางส่วนตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้ว หนึ่งในกลุ่มทุนที่ให้ความสนใจก็คือกาตาร์ Investment Authority หรือกองทุนแห่งรัฐกาตาร์ที่มีทรัพย์สินมากมายมหาศาลถึง 445,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นราว 360,000 ล้านปอนด์ นั่นหมายความว่าพวกเขามีทรัพย์สินมากกว่าทางจอห์นเฮนรี่ถึง 1,000 เท่า ซึ่งความสนใจดังกล่าวก็นำมาโดยทางมานซูอิบราฮิมอัลมามูด CEO ของพวกเขา ตามการรายงานข่าวจาก Daily Mail สื่อชื่อดังแดนผู้ดีก็ได้ระบุว่ากองทุนแห่งรัฐกาตาร์ได้แจ้งความต้องการให้เฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปรับทราบไปแล้วว่าพร้อมจะซื้อสโมสรแบบเทคโอเวอร์ทั้งทีมหรือแม้กระทั่งการลงทุนแบบซื้อหุ้นส่วนแบบรายย่อยก่อนเพื่อรอการขยายการลงทุนต่อไปในอนาคตแต่ต้องการความชัดเจนจากทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปว่าจะเอาอย่างไรและหากยังคงดึงเชงเพื่อเรียกราคาเพิ่มพวกเขาก็พร้อมถอนตัวจากดีลนี้เช่นเดียวกันซึ่งนั่นเป็นการโยนเผือกร้อนกลับไปให้เจ้าของสโมสรปัจจุบันของเราให้รีบต้องตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งออกมาหากไม่ต้องการจะพลาดบิ๊กดีลนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยเราไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ